สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ไป Stockholm เมืองหลวงสวีเดนนะ ไอ้นี่มันอะไรวะนี่ มันคืออะไรยังอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังไปเมืองหลวง Stockholm นะครับ ว่าจะไปส่งของที่นั่นพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้ก็เวลาอยู่ ทุ่มหนึ่ง 5 นาที จะส่งของ 7:30ที่ทุลิงไงก่อนแล้วค่อยไป Stockholm ซึ่งมันก็ยังไงล่ะ เมืองหลวงสวีเดนนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เอาง่ายว่าคนขับรถเพิ่งขับรถนี่ น่ากลัวมากนะ <laughs> คือแบบว่าถ้าหลงก็คือหลงทั้งวันนะ ถ้าไม่ใช้ GPS นี่ก็คือว่าไปไหนไม่รอดเลย ดีนะที่ผมเคยขับเข้าไปแล้วสัก 2-3 รอบก็ น่าจะไม่หลงมั้งพรุ่งนี้ เรามาดูกันทีหลัง ตอนนี้เราอยู่เมือง แถวไหนวะ เพิ่งผ่านโนเชอปิงมานะ น่าจะใกล้จะถึง เมืองอะไรวะ นี่เชอปิงบรูเหรอ น่าจะประมาณนั้น ไม่ได้อัดคลิปนานเลยนะ รถ BMW ผมก็ พังไปแล้วสภาพ <laughs> สั่งของมาจะซ่อม ดูซิว่าของมันจะมาเสาร์อาทิตย์นี้ไหม จะได้เปลี่ยน อาจจะได้อัดคลิปให้ดูด้วยนะ จริงๆก็ว่าจะอัดเก็บไว้แหละว่ามันซ่อมยังไงนะ เผื่อมีปัญหาอีกจะได้ดูคลิปถ้าลืม ทุ่มหนึ่งนี่รถก็ยังเยอะอยู่นะ ปกตินี่ ขับมืดๆอย่างนี้ คนอาจจะคิดว่าตอนดึกๆนี่ทำไมรถเยอะ ตอนนี้แค่ทุ่มเดียวเองนะ มันเริ่มมืดตั้งแต่บ่าย 3:30แล้วแหละ ที่สวีเดนหน้าหนาว ใกล้จะเข้า winter แล้ว รถที่ผมขับวันนี้ก็คือเป็นรถ Scania นะครับ Scania R รุ่น R เป็น Next Generation R 480 หรือ 450 จำไม่ได้นะ เครื่องเล็ก แต่ว่าเป็น ที่สวีเดนเขาเรียกว่า Fossilfritt นะ มันเป็น ยังไงล่ะ น้ำมันดีต่อสภาพแวดล้อม ดีต่อเอ้ยนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะอธิบายไงนะ ใช้เครื่องเล็กก็เพราะว่าของที่บรรทุกนี่เป็นของไม่หนักมากนะ อย่างมากสุดก็แค่ ยังไงล่ะ 30 ตันอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ไม่ต้องการเครื่องเยอะ ไม่ต้องการเครื่องแรงนะ ขึ้นเขาลงเขานี้ก็ มันไม่หนักมากก็ขึ้น 70 อะไรนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ แล้วส่วนมากจะขับในเมืองด้วย ในเมือง Stockholm เมืองหลวงนี่เขายิ่งเคร่งเรื่อง นั่นแหละ สภาพแวดล้อมอะไรต้นไม้ อะไรอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะอธิบายไงละ เราจะไปถึงตรงที่ผมจะว่าจะไปจอดนอนนี่ประมาณ1 ชั่วโมง 10 นาทีอะไรประมาณนี้นะ แต่ผมรู้แหละว่ามันต้องกินเวลาเยอะกว่านี้เพราะว่ารถบรรทุกนะเราหนัก รุ่น Next Generation ของ Scania นี่ก็ผมว่ามันสบายดีนะ มัน ยังไงล่ะมันก็ไฮเทคอยู่ตีอยู่มันก็ไฮเทคอยู่แต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ามันรู้สึกแบบแข็งๆแปลกๆนะ แบบทุกอย่างแข็งไปหมดเลย แล้วเวลาโค้งนี่มันก็ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่มันก็หนักนะมันก็ว่าโค้งหนัก อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเผื่อคนที่ขับบ่อยๆนี่เขาอาจจะชินแล้วแต่ผมเพิ่งมาขับ next generation ได้ไม่นาน ผมก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ งานที่ผมทำตอนนี้ผมก็ โดดไปโดดมาระหว่างรถนะ บางครั้งก็ขับ Scania รุ่นเก่าหน่อย รุ่น R แต่เป็น generation แรกนะ รุ่นเก่านะ ไม่ใช่ generation แรกสิ แต่เป็นรุ่นเก่า รุ่นก่อนเลยก่อน next generation นะครับ ส่วนบางวันก็ ขับ Mercedes-Benz นะ ไม่ใช่ Benz สิ <laughs> ไม่ใช่ Mercedes Actros นะ เป็น Mercedes หัวสูงนะ หัวใหญ่ หัวใหญ่ดีนะ แต่ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปนะ บางวันก็อัดนะ บางวันก็ไม่ได้อัดเพราะว่ารีบ เอาพี่แบงค์มาถึงแล้ว <laughs> พี่แบงค์นะอยู่ข้างหลัง นี่มาละ <laughs> ทำไมเขาไม่เปิดไฟวะ <laughs> มาเลยพี่แบงค์ รถเขาก็เป็น next generation เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นรุ่น R หรือรุ่น S น่าจะเป็นรุ่น R ละ <laughs> ผมรู้จักคนไทยไม่กี่คนละที่อยู่สวีเดนแล้วขับรถบรรทุกนี่ โห อย่างสวยอ่ะ สีไม่แต่งเยอะมากนะ แต่สีก็ถือว่าสวย <laughs> เขาก็จะไป Stockholm เหมือนกันนะก็เลยตามกันไปเนี่ย <laughs> ปกติแล้วรถบรรทุกเขาจะขับอยู่ประมาณ 80 นะ รถบรรทุกใส่พ่วง ถ้ารถบรรทุกธรรมดาไม่มีพ่วงก็ 90 แต่ว่าคนส่วนมากที่สวีเดนเขาจะชอบขับ 90 กันนะ ถึงแม้จะมีพ่วงก็ตาม แต่ผมจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน ยังไงล่ะ ผมไม่ค่อยชอบ มันไม่ค่อยชิน แต่ถ้ารีบๆหน่อยก็ขับ 90 นะ ถือว่าทำไรอยู่ โอ้ไปไม่รอเลยเราอุตส่าห์รอเขา <laughs> รถเราบืนไม่ขึ้นนะ ผมไม่รู้ว่าเขาบรรทุกอะไรมา แต่ผมบรรทุก ยังไงล่ะ เขาเรียกว่า หินอ่อนเหรอ ที่เอาไปใส่ในครัวอะไรมาเนี่ย ครัวที่สวีเดนเป็นครัวไม้อะไรมาเนี่ย แล้วก็ นั่นแหละ ตู้เสื้อผ้าอะไรนี้ ตู้เก็บของ อะไรก็ว่าไปนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งจะเอาไปส่ง ที่บริษัทเก็บพวกของแบบนี้แล้วก็ค่อยเอาไปส่งทีหลัง มีแค่2ที่ที่จะขับนะ <coughs> ที่จะไปส่ง จะไปที่แรกที่ทุลลิงเงก่อน ส่งของพรุ่งนี้เช้าแล้วค่อยเข้า Stockholm ก็คือว่าวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปใน Stockholm นะ ก็ถือว่า ดีอยู่มั้ง เพราะว่ากลางคืนที่ Stockholm นี่เขาจะทำถนนเยอะมากนะ รุ่น R นี่ Next Generation เขาก็ยังไม่ได้ทำที่มาให้กว้างขนาด ที่ว่าเราสามารถเดินไปเดินมาได้นะ แต่ Mercedes นี่เห็นเขาทำแบบ ที่แบบอย่างเยอะนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเอาเตียงข้างล่างออกตรงนี้ออกนะ ข้างล่างออก แล้วก็ให้เรานอนข้างบนแทน แต่ว่าก็มีเตียงมาข้างล่างอยู่นะ แต่ว่ามันพับขึ้น สามารถพับลงมาได้ แล้วเขาก็จะเอาโต๊ะคนนั่งข้างๆไปไว้หลังสุด ซึ่งมันจะมีที่โคตรกว้างนะ <laughs> เดี๋ยววันไหนผมขับเดี๋ยวผมมาอัดให้ดู กลางคืนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเท่าไหร่นะมันมืดไม่เห็นอะไรเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับมาตอนที่ว่าเข้าเมืองก่อนนะ แถว Stockholm นั่นแหละ จะมาดูกันหาที่นอนว่าหาที่นอนที่สวีเดนมันหากันยังไง หาง่ายๆนะแต่ว่าก็ยากอยู่เพราะว่าถ้ามันเต็มก็ชิบหาย <laughs> โอเคครับเจอกัน ตอนนี้เราอยู่เมืองเซอร์เทเลียนะครับ ที่ผลิตสแกเนีย มาจากนี้แหละ ใครที่ ยังไม่รู้นะครับว่าสแกเนียเป็นรถบรรทุกผลิตที่สวีเดนนะครับผม เมืองเซอร์เทเลีย ก็เมืองนี้แหละ เมืองนี้เคยขับผ่านเฉยยังไม่ได้เคยเข้าเป็นตัวเมืองเลยครับไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ถนนตอนนี้ก็ถือว่าโล่งมาก 2 ทุ่มกว่าละ ตอนขึ้นมานี่รถ มาเรียงกันแบบ ไม่หยุดเลยแซงไม่ได้ <laughs> กว่าจะแซงได้ มีรถบรรทุกออกมา เดี๋ยวอีกไม่นานผมต้องโค้งออกละ ใกล้จะถึงที่ที่ผมต้องไปว่าจะไปจอดนอน ยังไม่รู้เลยว่ามันจอดได้ไหมไปดูถ้าไม่ได้เราจะไปที่อื่น Stockholm ไฟนี่เขาติด ถ้าในเมืองนี่เขาจะติดแบบตลอดทางเลยนะครับ ส่องตลอดทางเลย ผมไม่รู้ว่าที่ไทยมันเขาทำไงกันนะเพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่ได้ขับที่ไทย แต่นี่แบบ ติดแบบว่า ตั้งแต่เข้าเมืองจนออกเมืองติด แล้วพอออกเมืองเราไปนิดนึงค่อยจะ มืดมั้ง โอเคใกล้ถึงที่นอนผมแล้วนะ258ถนน258เราจะออกตรงข้างหน้านี้อีก1 กิโล2 1.2 กิโล146ตรงนะครับ <laughs> พี่แบงค์ พี่แบงค์อยากเข้ามาเลยพี่แบงค์ อยู่นั่นแหละ โอเค เราจะตรงไปนี่ เราจะไป ที่อันนี้นะครับ ที่เขียนว่า Eriksberg นี่ เราไปจะหาที่นอนตรงนั้น เดี๋ยวเราจะมาสอนรู้ว่าวิธีหาที่นอน แถวๆนี้มันหายังไงนะ ก็ตอนแรกก็โค้งเข้าไปที่ว่าเราคิดว่าจะนอนนะครับ ส่วนมากถ้าขับรถบรรทุกนี่ ตรงนี้จะดีมากเลยนะครับ ตรง ที่มันเขียนว่า บริษัทเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเรียกป้ายว่าป้ายอะไร แต่เอาง่ายๆว่าที่บริษัทแล้วกันนะ ที่รวมบริษัทกัน วิธีดูนะครับก็เนี่ย gäller buss och lastbil 18 โมงถึง 6 โมงเช้าเขาห้ามจอด hela området นะครับ ก็คือถ้าเป็นป้ายงั้นก็คือว่าเราไม่สามารถจอดใน området พวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าเราโค้งเข้าไปในพวกรวมบริษัทนี้ส่วนมากมันจะจอดได้นะครับ แต่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราต้องลองเข้าไปดูว่ามันมีป้ายอื่นไหมนะ แต่ป้ายที่บอกว่าเมื่อกี้ถ้ามันเป็นสีเหลืองๆสี่เหลี่ยมเหลืองๆแล้วก็มีป้ายห้ามจอดก็คือว่าในสถานที่นี้ห้ามจอดหมดนะ แต่เราจะขึ้นไปดูข้างบนนี้เผื่อมันมีป้ายสำหรับว่าเราจอดได้ แต่ถ้าไม่มีที่ไปจริงๆก็จอดได้นะครับ แต่จะได้ böter หรือไม่จะได้ใบสั่งหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใบสั่งทีละอันก็800ถึง1,100นะ ถ้าเราดูนะครับ เนี่ยมันจะมีป้ายอย่างเช่นนี้นะครับ รถบรรทุกจอดได้3 ชั่วโมงเห็นไหม3 ชั่วโมง แต่ต้องมี ป้าย ต้องมีป้ายบอกว่าเรามาจอดตอนไหนนะครับ เขาจะได้ดูได้ แต่ผมจะไม่จอดตรงนี้ เพราะว่า ผมคิดว่าถ้าจอดตรงนี้เขาจะมาดูกันเยอะ แต่ผมจะลงไปล่างสุดเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องให้จอดแค่3 ชั่วโมงตรงนี้ เพราะว่ารถบรรทุกก็ ต้องมีที่นอน อย่างน้อยๆก็11 ชั่วโมงครับ เนี่ย3 ชั่วโมงอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะโค้งซ้ายนี้นะครับ ก็คือว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าป้าย ห้ามจอดในสถานที่นี้เขามีไว้สำหรับ พวก ร้านสะดวกซื้ออะไรประมาณนี้ไหมครับ แต่พอเราออกมาไกลขนาดนี้แล้ว เรายังไม่เห็นป้ายที่มันเขียนว่า สี่เหลี่ยมห้ามจอดแล้วก็กากบาทเรายังไม่เห็นก็คือว่าเรายังไม่พ้นเขตนั้นนะครับ แต่ว่าถ้า ดูดีๆมันก็ต้องมีที่จอด ไม่งั้นเราก็เสี่ยงดวงจอดเอานะครับ จ่าย900ค่า parkering <laughs> เพราะว่ามันไม่มีที่จอดจริงๆแล้วนะครับ โอเคถ้าตรงลงไปนี้มันจะมีที่กลับรถแล้วก็จอดใช่ไหมครับเขาจะมาจอดนอนกันแบบนี้นะครับ มันทำได้นะครับแต่ว่าจะได้ Bøter หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทำไมเขาไม่ขยับขึ้นมากันวะ ถ้าไม่มีที่ผมต้องมาจอดตรงนี้ครับ น่าจะจอดได้ละ เนี่ยเขาก็จอดนอนกันนะ โอเคผมว่าผมต้องไปจอดตรงเมื่อกี้แล้วล่ะ มันไม่มีที่จอดละ ตรงนี้กลับรถก็กลับยังไงก็ได้นะครับสำหรับผมจะกลับขึ้นไปผมก็หักออกมาขวาที่จริงแล้วควรหักซ้ายนะเพราะเราจะเห็นมากกว่า แต่ถ้าหักขวาแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่เรารู้ว่าที่กลับรถมันใหญ่อยู่ก็หักออกมานะครับ อย่างนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะจอดเข้าตรงนั้นได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันมันไม่มีป้ายห้ามจอดใช่ไหมครับ แต่ถนนนี้ห้ามไม่มีป้ายห้ามจอดก็คือว่าเราจอดได้แต่ว่า เราจะไปโดนไอ้ที่ว่าห้ามจอดในสถานที่นี้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ป้ายน่าจะหลุดเพราะว่า มันมีรถบรรทุกเล็กในนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองจอดดูกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีรถบรรทุกในบริษัทเมื่อกี้เราอาจจะจอดได้ โดยที่เขาออกมาได้เหมือนกันเราต้องคิดเรื่องนี้ด้วยนะว่าเขาต้องออกมาได้ ไม่ใช่ว่า <laughs> เราต้องจอดอย่างเดียว โอเคเรามาลอง จอดแบบ หักเข้าไปนะครับ ผมจะดูหน่อยว่า มันหักได้ไหม โอเคน่าจะได้ละ แล้วก็ เปิด เราไม่มีหรอวะ เบรกบนเนินปุ่มเบรกบนเนินเขาไม่มีนะ ต้องเข้าอย่างนี้ โอ้โห พวกเราก็จอด เอียงอยู่นะเดี๋ยวเราลงไปดูกัน Ja,
Det är långt kvar.
vad säger du?
Det är långt kvar.
Ja, jag tänkte bara om det är långa lastbil som kommer här. Det är bara korta lastbilar som ska ut härifrån.
Jag har ingen aning. Det är första gången jag ska sova här så jag hoppas det går bra.
Ja, för jag har bara några kilometer dit och lossa bara.
Ja, ja.
<laughs> Ah, det är bara små lastbilar där.
Det borde det vara.
Ja.
Det ska vi förklara.
Ja. Så du kan rätta till lite bättre här. <laughs>
Hoppas vi inte blir rånmördade idag.
Ja. <laughs> โอเค มันมีที่เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ จอดแบบดีๆหน่อย ฮะ โอเคผมว่าน่าจะพอดีแล้วแหละ โอเคนะครับ ก็เนี่ยวิธีดู วิธีจอด หาที่จอดที่ไม่มีป้ายห้ามจอด แต่ในนี้ผมไม่รู้ว่าป้ายห้ามจอดในสถานที่มันมาถึงตรงนี้ไหมนะครับ เอาการ์ดออกนะตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง ถ้าพรุ่งนี้เริ่มก็เริ่ม 7:30 แล้วก็ไปส่งของใกล้ๆนี่10 นาที เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะไปตรงนี้ ที่จริงมันมีที่จอดตรงนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่า ไอ้นั่นไหมมัน จอดได้ไหมนะครับ10 นาทีก็ไปถึงก็ 7:40เพราะว่าผมมีเวลาส่งของ 7:30ก็ ไปเลท10 นาทีก็ไม่เป็นไรมากนะครับ โอเคครับก็แค่นี้แหละ <laughs> วิธีดู ว่าการจอดรถหรือห้ามจอดเลยก็ได้ จอดได้หรือจอดไม่ได้ก็ประมาณนี้แหละครับผม รถเล็กก็จอดได้รถบรรทุกก็จอดได้แต่ว่าถ้ามันมีป้ายบอกว่า จอดที่จอดรถสำหรับรถบรรทุกแล้วก็มีแบบว่าป้ายสีน้ำเงินเป็นรูปรถบรรทุกนี่ก็รถเล็กก็ไปอย่าไปจอดนะเพราะว่า เขาเขียนใบสั่งให้รถเล็กนะแต่รถใหญ่ไปจอดได้นะครับ ก็เท่านั้นแหละ โอเคครับเจอกันคลิปใหม่แล้วกันผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรแต่ผมจะพยายามมาทำแล้วกันเพราะว่างานผมมันก็ เร่งรีบนะก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายก็ยังไม่ทันเลยนะ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับโอเคแค่นี้นะ เจอกันครับผม